สวัสดีครับวันนี้วันพุธ ที่ 12 เมษายน 2566 นะครับ จะพามาชม ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 3 นะครับ ซึ่งชุดนี้นะครับทางสวนได้ขุดเหง้านะครับ จากแปลงต้นพันธุ์ของทางสวนนะครับ ทำการขุด ขึ้นมาลงถุงชำเมื่อวันที่ 13 มีนา ที่ผ่านมานะครับ ก็ ชุดนี้อายุ 1 เดือนนะครับ เราเริ่มทยอยขุดนะครับ ตั้งแต่วันที่ 13 มีนาเป็นต้นมานะครับ ทั้งหมดก็ 3 ชุดด้วยกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดแรกนะครับ อายุ 1 เดือนนะครับ ค่อนข้างที่จะ โอเคเลยนะครับ แตกยอดนะครับ แทง ตาออกมา สวยเลยนะครับ ก็มีพี่ๆได้หลายท่านนะครับ ได้ทำการ ติดต่อเข้ามานะครับ ในด้านของไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 3 นะครับ ก็ได้ทำการสั่งจองก็จำนวนหนึ่งนะครับ ปีนี้ทางสวนได้ขุด เยอะนะครับ จำนวนที่เยอะขึ้นกว่าปีก่อนๆที่ผ่านมานะครับ ก็ น่าจะเพียงพอแบ่งปันให้กับพี่ๆนะครับ ซึ่ง ก็ ที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับ ก็ไม่เพียงพอนะครับสำหรับ แบ่งปันให้กับพี่ๆนะครับ ปีนี้น่าจะเพียงพอนะครับ เพราะว่า เราขุดจำนวนเยอะนะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 3ก็เป็นไผ่ที่ ทานหน่อสดนะครับ รสชาติจะออกหวานมันนะครับ สำหรับ ท่าน ลุงป้าๆนะครับ แล้วก็ท่านที่มีอายุ สูงๆนะครับ ก็สามารถทานได้นะครับ เพราะว่าเขาตัวนี้ไม่มีสารไซยาไนด์นะครับเบาหวานความหวานเบาหวานโรคเกาต์นะครับ ทานได้หมดนะครับ นะครับ ปลูกง่ายนะครับ ถ้าบำรุงอย่างต่อเนื่องนะครับ ดินดีน้ำดีนะครับ ก็ ออกหน่อ นะครับ แทงหน่อตลอดทั้งปีนะครับ ถ้ายิ่งเป็นฤดูของเขาที่ออกแทงหน่อขึ้นนะครับ ก็จะได้หน่อที่เยอะนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ หรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์3นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางเพจสวนธนภัทรสกลนคร นะครับ เข้ามาได้นะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข 091 051 5839 นะครับ แอดไลน์นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดตามทางสวนนะครับ ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden นะครับ ทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด พี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตาม กดแชร์ แล้วกดถูกใจด้วยนะครับ